ในบรรดาศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่น จะมีอยู่ไม่กี่รูปเท่านั้นที่พระอาจารย์มั่นท่านชมเชยยกย่องทั้งต่อหน้า และยกย่องเป็นนัยยะนัยยะ เพื่อให้ทราบถึงคุณธรรมภายใน วันนี้แอดมินจะพยายามรวบรวมลูกศิษย์ที่ท่านพระอาจารย์มั่นกล่าวยกย่อง ว่าท่านยกย่องกันอย่างไรไว้บ้าง มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน ครูบาอาจารย์องค์แรก ที่พระอาจารย์มั่นกล่าวยกย่องสรรเสริญก็คือ หลวงปู่ทองรัตน์กันตสีโล หลวงปู่ทองรัตน์ ท่านเป็นพระป่าฝ่ายมหานิกาย ที่พระอาจารย์มั่นไม่อนุญาตให้ยติเป็นธรรมยุต แต่องค์ท่านก็เป็นพระสุปฏิปันโนที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์มั่นทุกอย่าง โดยท่านพระอาจารย์มั่นท่านบอกว่าในระหว่างประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น ห้ามหลวงปู่ทองรัตน์ เทศเด็ดขาด ให้หลวงปู่ทองรัตน์สำรวมระวัง ให้อยู่ตามโคนต้นไม้ให้อยู่แต่ในป่า หลวงปู่ทองรัตน์ท่านก็ทำตามอย่างเคร่งครัดจนได้บรรลุธรรม หลังจากท่านบรรลุธรรมแล้วท่านก็กลับมากราบท่านพระอาจารย์มั่น และได้เล่าสภาวะต่างๆที่ท่านประสบพบเจอมาให้ท่านพระอาจารย์มั่นฟัง ท่านพระอาจารย์มั่นได้กล่าวบอกท่านว่า จิตท่านทองรัตน์กับจิตเราเท่ากันแล้วนะ ต่อไปท่านทองรัตน์อยากจะเทศก็เทศได้ ครูบาอาจารย์องค์ที่สองที่พระอาจารย์มั่นกล่าวยกย่องสรรเสริญก็คือ หลวงปู่ดูลย์อตุโล หลวงปู่ดูลท่านเป็นลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของพระอาจารย์มั่นที่ท่านพระอาจารย์มั่นสอนให้ดูจิตอย่างเดียว มิได้สอนให้ดูกายพิจารณากายเหมือนกับศิษย์องค์อื่นๆ การปฏิบัติของหลวงปู่นั้นก็รุดหน้าอย่างรวดเร็ว มีครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ดูล ได้มารายงานพระอาจารย์มั่นว่า เดี๋ยวนี้กระผมเข้าใจแล้ว กระผมทำความรู้จักกับกิเลสของกระผมได้ดีแล้ว คือถ้ารวมกันทั้งหมดแล้ว ผมสามารถแบ่งกิเลสออกเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งนั้นกระผมละได้เด็ดขาดแล้ว ส่วนที่สองกระผมละได้ครึ่งหนึ่ง ยังอีกครึ่งหนึ่ง ส่วนที่สามและส่วนที่สี่กระผมยังละไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นได้กล่าวยกย่องสรรเสริญว่า เก่งมากฉลาดมาก ที่สามารถรู้จักกิเลสของตน และการปฏิบัติที่ผ่านมาที่เล่าบอกมานั้นก็เป็นการถูกต้องดีแล้ว และแล้วท่านพระอาจารย์มั่น ก็ได้แนะนำท่านให้ปฏิบัติเพิ่มเติมต่อไป โดยให้การบ้านท่านไปพิจารณาว่า สัพเพสังขาราสัพพสัญญาอนัตตา เมื่อหลวงปู่ดูลนำไปประพฤติปฏิบัติตาม ทำให้หลวงปู่ดูลเกิดความแจ่มแจ้งในอริยสัจสี่ยิ่งนัก และเมื่อหลวงปู่ดูลได้มารายงานให้พระอาจารย์มั่นทราบอีกที องค์พระอาจารย์มั่นได้กล่าวรับรอง และยกย่องสรรเสริญหลวงปู่ให้ปรากฏณท่ามกลางชุมนุมของสานุศิษย์ทั้งหลายว่า ถูกต้องดีแล้ว เอาตัวรอดได้แล้ว นับว่าไม่ถอยหลังอีกแล้ว ขอให้ดำเนินตามปฏิปทานี้ต่อไป ภายหลังเมื่อหลวงปู่ดูลมีศิษย์ติดตามปฏิบัติกับท่าน พระอาจารย์มั่นก็กล่าวยกย่องสรรเสริญอีกว่า ท่านดูลนี้เป็นผู้มีความสามารถเป็นอย่างยิ่ง สามารถมีสานุศิษย์และผู้ติดตามมาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก ครูบาอาจารย์องค์ที่สามที่หลวงปู่มั่นยกย่องสรรเสริญก็คือ หลวงปู่พรหมจิรปุญโญ หลวงปู่พรหมท่านเป็นพระที่หักโหมในเรื่องการทำความเพียรมาก ในสมัยแรกๆที่ท่านมาอยู่กับพระอาจารย์มั่นนั้น ท่านทำความเพียรแบบชนิดมิให้หลังแตะพื้นได้เลย จนพระอาจารย์มั่นได้ห้ามไว้ เพราะจะเป็นการหักโหมจนเกินควร เมื่อท่านพยายามประพฤติปฏิบัติตามคำที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนอย่างเคร่งครัด ก็เกิดผลดีขึ้นไปตามลำดับลำดา ด้วยความพยายามดังที่กล่าวมานี้ หลวงปู่พรหมจึงได้รับการชมเชยยกย่องจากท่านพระอาจารย์มั่น ต่อหน้าพระเถระผู้ใหญ่และหลายท่านว่า ท่านพรหมเป็นผู้มีความเพียรสูงยิ่ง มีความตั้งใจแน่วแน่ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดที่สุด เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ภิกษุทั้งหลาย ควรเอาเยี่ยงอย่าง ต่อมาเมื่อหลวงปู่พรหมจาริกธุดงค์ไปปฏิบัติทางภาคเหนือ และได้บรรลุธรรมกลับมา ท่านพระอาจารย์มั่นได้ถามหลวงปู่พรหมว่า ท่านพรหมมาแต่ไกลเป็นอย่างไรบ้าง การพิจารณากายการภาวนาก็ดีเป็นอย่างไร หลวงปู่พรหมได้กราบเรียนถวายว่า เกล้ากับผมไม่มีอคติอคถังคือสิ้นสงสัยแล้ว พระอาจารย์มั่นได้กล่าวยกย่องชมเชยหลวงปู่พรหมต่อหน้าพระเถระทั้งหลาย เช่นหลวงปู่เทศ หลวงปู่ขาว หลวงปู่ฟั่นเป็นต้นที่มารวมกันว่า ท่านพรหมเป็นผู้มีสติ ทุกคนควรเอาอย่าง ครูบาอาจารย์องค์ที่สี่ที่หลวงปู่มั่นยกย่องสรรเสริญก็คือหลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ขาวเป็นพระเถระอีกรูปหนึ่งที่บรรลุธรรมที่ภาคเหนือ ท่านเคยจำพรรษากับพระอาจารย์มั่นที่จังหวัดเชียงใหม่ ในปีที่จำพรรษานี้ท่านเร่งความเพียรหนักมากจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน บางคืนประกอบความภาคความเพียรตลอดรุ่ง มีอยู่คืนหนึ่งจิตท่านสงบรวมอย่างเต็มที่ เกิดความสว่างไสวของใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พอตอนเช้าในขณะที่ท่านเข้าไปทำข้อวัดอุปถากท่านพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์มั่นได้จ้องมองท่านแล้วก็พูดว่า ท่านขาวนี้ภาวนาอย่างไรคืนนี้ จิตจึงได้สว่างไสวมาก ผิดกับที่เคยเป็นมาทุกคืนทุกคืน นับแต่มาอยู่กับผม ต้องอย่างนี้สิจึงสมกับเป็นผู้แสวงหาธรรม ทีนี้ท่านทราบหรือยังว่า ธรรมอยู่ที่ไหน สว่างอยู่ที่ไหนท่านขาว สว่างอยู่ที่ใจครับผม ท่านเรียนตอบทั้งกลัวทั้งอาย แทบตัวสั่น ที่ไม่เคยได้รับคำชมเชยแกมคำซักถามเช่นนี้ แต่ก่อนธรรมไปอยู่ที่ไหนเล่าท่านจึงไม่เห็น นั้นแลธรรม ท่านจงทราบเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ธรรมอยู่ที่ใจนั่นแล ต่อไปจงระวังรักษาระดับจิตระดับความเพียรไว้ให้ดี อย่าให้เสื่อมได้ นั่นแลคือฐานของจิต ฐานของธรรม ฐานของความเชื่อมั่นในธรรม และฐานแห่งมรรคผลนิพพานอยู่ที่นั่นแล จงมั่นใจและเข้มแข็งต่อความภาคความเพียร ถ้าอยากพ้นทุกข์ การพ้นทุกข์ต้องพ้นที่นั่นแน่นอน ไม่มีที่อื่นเป็นที่หลุดพ้น อย่าลูบคลำให้เสียเวลา เราไม่ใช่คนตาบอดพอจะลูบคลำ คืนนี้ผมส่งกระแสจิตไปดูท่าน เห็นจิตท่านสว่างไสวทั่วบริเวณ กำหนดจิตส่งกระแสไปทีไร เห็นเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดจนสว่าง เพราะคืนนี้ผมไม่ได้พักนอนเลย เข้าสมาธิภาวนาไปบ้าง ต้อนรับแขกเทพบ้าง กำหนดจิตดูท่านบ้าง เรื่อยมาจนสว่างโดยไม่รู้สึก พอออกจากที่จึงต้องมาถามท่าน เพราะอยากทราบเรื่องของหมู่คณะมานาน สบายไหม อัศจรรย์ไหม หลังจากนั้นเมื่อหลวงปู่ขาวได้จาริกธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมตามลำพัง และได้บรรลุธรรม พระอาจารย์มั่นได้กล่าวยกย่องท่านให้เป็นที่ประจักษ์กับสานุศิษย์ว่า หมู่เอ้ย ให้รู้จักท่านขาวไว้นะ ท่านขาวเธอพิจารณาตัวเธอแล้ว ครูบาอาจารย์องค์ที่ห้าที่หลวงปู่มั่นยกย่องสรรเสริญก็คือ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงตามหาบัวในสมัยที่ท่านอยู่กับพระอาจารย์มั่นนั้น ท่านมีบทบาทสำคัญมาก เป็นพระที่พระอาจารย์มั่นไว้ใจในทุกๆเรื่อง การภาวนาขององค์ท่านก็รุดหน้าขึ้นเรื่อยๆอย่างอาจหาญและเด็ดเดี่ยว จนพระอาจารย์มั่นกล่าวยกย่องท่านให้สานุศิษย์ฟังว่า ท่านมหาเป็นพระที่ฉลาดเฉียบแหลม มีคราวหนึ่ง หลังจากที่องค์หลวงตาได้กราบรายงานสภาวธรรมที่ท่านเป็น ให้พระอาจารย์มั่นฟังและลากลับไปทำความเพียรต่อ พระอาจารย์มั่น ท่านพูดเปรยๆ ให้ลูกศิษย์ที่นวดเส้นถวายท่านฟังว่า ท่านมหาบัวได้โสดาบันแล้ว ผู้ที่ได้ยินหลวงปู่มั่นพูดคำนี้เต็มๆสองหู ก็คือสามเณรอ่ำ ซึ่งในเวลาต่อมาก็คือหลวงปู่อ่ำธรรมกาโมนั่นเอง ก่อนที่พระอาจารย์มั่นจะละสังขาร พระอาจารย์มั่นได้บอกแก่สานุศิษย์ว่า เมื่อผมไม่อยู่แล้วให้หมู่เพื่อน พึ่งท่านมหาบัวนะ ท่านมหาบัวฉลาดทั้งภายนอกภายใน ครูบาอาจารย์องค์ที่6ที่หลวงปู่มั่นกล่าวยกย่องสรรเสริญก็คือ หลวงปู่จวนกุลเชษโถ หลวงปู่จวน ท่านเป็นพระที่มีอุบายภาวนาที่ชาญฉลาดมาก ตอนที่อยู่กับพระอาจารย์มั่น ท่านชอบทดสอบอภินิหารของพระอาจารย์มั่นบ่อยๆ แต่ท่านก็ตั้งใจทำความเพียรอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน จนจิตท่านถึงขั้นลงสู่ภวังค์ถึงจิตเดิมเลยทีเดียว ท่านพระอาจารย์มั่นได้กำหนดจิต ตรวจดู จิตของหลวงปู่จวน เมื่อทราบแน่ชัดแล้วหลวงปู่มั่นถึงกับเปล่งอุทานว่า อ้อ จิตท่านจวนนี่รวมทีเดียวถึงถีติจิต คือจิตเดิมเลยทีเดียว ท่านชมเชยอีกว่า ดีนัก ถ้ารวมอย่างนี้จะได้กำลังใหญ่ แต่ว่าถ้าสติตัวนี้อ่อนกำลังก็จะไม่มี หลวงปู่จวนได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงปู่มั่นเรื่อยมาด้วยความไม่ประมาท จนผ่านพรรษาที่5พระอาจารย์มั่นได้กำหนดญาณดูจิตพระอาจารย์จวนอีก พร้อมกับกล่าวว่าตัวท่านนั้นได้กำหนดจิตท่านจวนแล้ว ได้ความเป็นธรรมว่ากาเยนะวาจายะวะเจตวิสุทธิยา ท่านจวนเป็นผู้มีกายและจิตสมควรแก่ข้อปฏิบัติธรรม เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้ง6รูปนี้คือครูบาอาจารย์ที่องค์พระอาจารย์มั่น ได้กล่าวยกย่องชมเชยให้เป็นที่ปรากฏแก่ศิษยานุศิษย์ แอดมินพยายามรวบรวมสืบประวัติมาได้เพียงแค่นี้ ซึ่งอ้างอิงจากหนังสือบูรพาจารย์ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป อาจจะทำคลิปลงช้าบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยจริงๆ วันนี้สวัสดีครับ